สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series Town วันนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง One Week Friend เธอกับฉันเพื่อนกันหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งเรื่องนี้นะคะดัดแปลงมาจากมังงะญี่ปุ่นในชื่อเดียวกันของมัชชะฮาสกิ เมื่อความรักที่ต้องสู้กับความทรงจำที่หายไปในทุกสัปดาห์ เขาจะทำยังไงเมื่อเธอลืมทุกสิ่งที่เคยมีร่วมกัน เรื่องเริ่มต้นที่หลินเซียงจือ ซึ่งต่อไปนี้แอดก็จะเรียกว่านางเอกนะคะ เธอเป็นนักเรียนใหม่ คุณครูได้ให้มาแนะนำตัวหน้าห้อง ในขณะเดียวกันนั้นสวีโย่วซู ซึ่งต่อไปนี้แอดก็จะเรียกว่าพระเอกนะคะ เขาได้มองตามมาที่นางเอก ราวกับว่านี่จะเป็นรักแรกพบของเขา ทันใดนั้นเอง ซ่งเสี่ยวหนาน ซึ่งเธอเป็นคู่ปรับกับพระเอก เธอได้แกล้งพระเอกโดยการโยนลูกบาสเกตบอลมาหาเขา ทำให้เขาโดนคุณครูลงโทษ ตัดภาพมาที่ห้องเก็บอุปกรณ์กีฬา พระเอกได้โดนลงโทษโดยการให้มาทำความสะอาดที่นี่ เจียงอู๋เขาได้มาแซวพระเอก ว่าเหมือนพระเอกจะเจอรักแรกพบกับเด็กใหม่คนนั้น จึงพาเขาไปที่ห้องสมุดเพื่อแชร์วิธีจีบสาว ในขณะเดียวกันนั้นซ่งเสี่ยวหนานเธอได้บังเอิญมาเจอพวกเขาพอดี และได้เข้าไปแซวถึงหนังสือจีบสาวของพระเอก ก่อนที่พระเอกจะปฏิเสธว่าไม่ใช่ของเขาแต่เป็นของเจียงอู๋ หลังจากที่เธอรู้ว่าเป็นของเจียงอู๋ เธอก็อึ้งเป็นอย่างมากเพราะเธอกำลังแอบชอบเจียงอู๋อยู่ หลังจากนั้นเขาได้เริ่มแผนการที่หนึ่งคือนำนมไปให้เธอเพื่ออยากทำความรู้จักเธอ แต่เขาไม่ทันระวังเผลอทำเสื้อของเธอเลอะ จึงพยายามขอโทษ และวันต่อมาเขาได้เริ่มแผนการที่สองคือส่งจดหมายไปให้เธอ เขาได้ชวนเธอไปดูหนัง ก่อนที่เธอจะส่งให้ซ่งเสี่ยวหนานดู ซ่งเสี่ยวหนานฟ้องคุณครูว่าพระเอกแอบส่งจดหมายในห้องเรียน ทำให้เขาโดนคุณครูดุ หลังเลิกเรียน พระเอกก็ได้มาเจอนางเอกที่หน้าโรงเรียน ก่อนที่เขาจะยื่นจดหมายบางอย่างให้เธอ จนโดนเธอปฏิเสธและฉีกจดหมายเขาทิ้งไป พอนางเอกกลับมาถึงบ้าน เธอก็ได้โทรหาแม่ของเธอ เธอบอกกับแม่ว่าหนูขอย้ายโรงเรียนอีกรอบได้ไหม ก่อนที่แม่ของเธอจะถามถึงเหตุผล แต่เธอก็ตอบกลับไปว่าไม่มีอะไรแล้ว เช้าวันต่อมาพระเอกและเจียงอู๋ได้มาเจอนางเอก เขาต้องการที่จะมาขอโทษเกี่ยวกับเรื่องสัปดาห์ก่อน แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นางเอกจะจำอะไรเกี่ยวกับพวกเขาไม่ได้เลย ทั้งหน้าตาและชื่อ พวกเขาทั้งหมดได้สงสัยนางเอกว่าแกล้งจำไม่ได้หรือลืมจริงๆกันแน่ จึงเริ่มปฏิบัติการค้นหาความจริง พวกเขาทั้งสามอยากรู้ว่านางเอกลืมจริงๆ หรือแกล้งลืมกันแน่ จึงติดตามนางเอกไปทุกๆที่ พวกเขาได้เดินมาถามเธอต่อหน้าว่าทำไมจำใครไม่ได้เลย ทั้งสวีโย่วซู เจียงอู๋ และซ่งเสี่ยวหนาน ก่อนที่เธอจะบอกความจริงไปว่า เธอเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่ง ทำให้เธอกลายเป็นโรคความจำเสื่อม ความทรงจำจะอยู่ได้แค่เจ็ดวันเท่านั้น เจียงอู๋ดูไม่ค่อยเชื่อ เธอจึงนำเอาซองยาออกมาให้ทุกคนดูว่าเธอเป็นโรคนั้นจริงๆ พระเอกได้อาสาจะเป็นเพื่อนกับเธอ และจะทำให้เธอหายจากโรคนี้ให้ได้ เช้าวันต่อมาพระเอกมาพร้อมกับกล่องใบใหญ่ และมีบางอย่างให้นางเอกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารบำรุงสมอง เพลงบำรุงสมอง และอื่นๆอีกมากมาย ระหว่างทางกลับบ้านนางเอกได้เจอกับพระเอกที่ข้างทาง ก่อนที่เขาจะยื่นสมุดโน้ตบางอย่างให้ และย้ำกับเธอว่าอันนี้สำคัญต่อเธอมาก เธอต้องอ่านให้หมดนะ และได้ชวนเธอไปสถานที่แห่งหนึ่ง เขาได้พาเธอมาเลือกสมุดโน้ตเพื่อจดไดอารี่ประจำวัน จะได้ไม่ลืมเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมา และเขาก็พานางเอกมาสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่คือห้องดาราศาสตร์ที่ถูกทิ้งร้างไว้ เขามักจะใช้ที่นี่เป็นฐานลับของเขาเพื่อโดดเรียน ต่อมาเวลาที่พวกเขาพักเที่ยง พวกเขาก็มักจะมาอยู่ที่นี่ จากนั้นซ่งเสี่ยวหนานและเจียงอู่ก็ได้เข้ามาร่วมด้วย และพวกเขาอาสาว่าจะช่วยทำความสะอาดห้องนี้ให้สะอาดขึ้น หลังจากนั้นในทุกๆสัปดาห์ นางเอกก็จะจดไดอารี่ว่าเธอเคยทำอะไรไปแล้วบ้างเพื่อไม่ให้ลืม พวกเขาได้นัดกันมากินหม้อไฟ ก่อนที่จะถามแต่ละคนว่าอยากจะเข้ามหาลัยไหนและสาขาอะไร นางเอกเธอได้ตอบว่าเธออยากเรียนจิตวิทยา ส่วนเจียงอู๋เขาบอกว่าเรียนสาขาอะไรก็ได้ แต่เขาจะไปเรียนที่ปักกิ่ง และนางเอกเธอก็ถามซ่งเสี่ยวหนานว่าจะไปเรียนที่ไหน ซ่งเสี่ยวหนานก็ตอบแบบเขินๆว่าเจียงอู๋อยู่ที่ไหนฉันก็ไปที่นั่นแหละ และเจียงอู๋ก็ได้ถามไปที่พระเอกว่าจะเรียนต่อไหน แต่พระเอกก็ไม่ได้ตอบเพราะเขาหัวไม่ค่อยดีไม่รู้จะสอบติดมหาลัยหรือเปล่า เช้าวันต่อมาเจียงอู๋ได้ยื่นกระดาษบางอย่างให้พระเอกในขณะที่เขาหลับ พอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ไม่เห็นใครแล้ว เห็นแต่เพียงกระดาษที่อยู่บนโต๊ะเขาที่เขียนว่าเจอกันที่ฐานลับ เขาได้มาตามที่จดหมายบอกก่อนที่เขาจะตกใจกับอะไรบางอย่าง ซึ่งนั่นก็คือหัวลิง พอเขาขึ้นไปข้างบน เขาก็ได้เห็นกับไฟที่ตกแต่งอย่างสวยงาม แล้วเพื่อนๆก็มา happy birthday เขา ก่อนที่เขาจะเป่าเทียนนั้น เขาได้ขอพร ข้อแรกขอให้เขาสอบติดมหาลัย และข้อสองขอให้นางเอกหายจากโรคความจำเสื่อมโดยเร็ว เขายังไม่ทันขอพรข้อที่สาม จากนั้นก็ได้มียามมาไล่ จากนั้นพวกเขาก็แยกกันหนี โดยซ่งเสี่ยวหนานไปกับเจียงอู๋ และพระเอกมากับนางเอก เจียงอู๋และซ่งเสี่ยวหนานเขาได้มาหลบที่ห้องสมุด ส่วนพระเอกกับนางเอกนั้นในขณะที่จะมาหลบ เขาได้เผลอสะดุดและตัวทับกัน หน้าใกล้ชิดกัน ทางด้านของเจียงอู๋และซ่งเสี่ยวหนาน เขาได้อยู่ห้องสมุดต่อ เพราะขืนออกไปตอนนี้น่าจะโดนจับได้แน่ๆ ในขณะเดียวกันนั้น ทางด้านของพระเอกและนางเอก เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของพระเอก เธอจึงอบคุกกี้มาให้เพื่อเป็นของขวัญ พร้อมทั้งปักเทียนเล็กๆสองอันไว้ให้พระเอกได้ขอพรต่อข้อที่สาม เขาได้สารภาพกับเธอว่าเขาชอบเธอ แล้วจู่ๆน้ำตาเธอก็เริ่มไหลและเธอก็วิ่งหนีออกมา เช้าวันต่อมาพระเอกก็ได้มาทักทายเธอตามเคย แต่ดูเหมือนว่าวันนี้เธอจะจำใครไม่ได้เลย พระเอกจึงคิดว่าเธอคงลืมอีกแล้วแน่ๆ เลยบอกให้เธอเอาไดอารี่ขึ้นมาอ่าน แต่เธอก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับไดอารี่เลย เขาจึงคิดว่าเธอน่าจะลืมไดอารี่ไว้ที่ไหนสักแห่งแน่ๆ จึงพยายามไปที่ห้องดาราศาสตร์ แต่ก็พบว่ามันล็อก เขาเลยพยายามทุบ พระเอกเลยให้ซ่งเสี่ยวหนานเปิดรูปที่เคยถ่ายด้วยกันให้เธอดู แต่เธอก็ไม่เชื่อว่าพวกเราเคยสนิทกันมาก่อน จากนั้นพระเอกเลยยอมโดดเรียนเพื่อไปหาสมุดไดอารี่ให้นางเอก จากนั้นก็มีสายเรียกเข้า สายนั้นเป็นสายโทรศัพท์ของนางเอก นางเอกเธอได้บอกกับพระเอกว่าเธอบังเอิญเจอเบอร์นี้ในโทรศัพท์ของเธอ พร้อมทั้งบอกพระเอกว่าไม่ต้องการให้เขามายุ่งกับเธออีก เราไม่รู้จักกัน ก่อนที่พระเอกน้ำตาจะไหลออกมา และเธอก็เดินหนีไป ทันใดนั้นพระเอกก็เริ่มมีอาการจะเป็นลมและเขาได้วูบไป พระเอกได้ถูกส่งตัวมาอยู่ที่โรงพยาบาล ในขณะเดียวกันนั้นเพื่อนๆก็รออยู่ที่หน้าห้อง เพื่อที่จะมารอเยี่ยมเขา หลังจากที่เจียงอู่และซ่งเสี่ยวหนานกลับไปแล้วนั้น นางเอกก็ได้ออกมาคุยกับแม่พระเอกที่ข้างนอก พวกเธอได้คุยเรื่องเกี่ยวกับพระเอก ก่อนที่เธอจะบอกกับแม่พระเอกว่าเธออยากบอกความจริงแล้ว แต่แม่ของพระเอกก็บอกว่าบอกความจริงตอนนี้จะสำคัญอะไร ยิ่งจะทำให้เขาเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม พอกลับมาถึงบ้านนางเอกก็มาเขียนบางอย่างลงไปในไดอารี่ และได้มองไปที่รูป และได้นึกถึงความทรงจำเก่าๆที่ผ่านมา เป็นวันแรกที่เธอรู้จักกับฉุยเจี๋ย เพื่อนสนิทที่สุดของเธอ ในขณะที่พวกเธอกำลังเล่นเปียโนนั้น ก็มีลูกบาสลอยมาจากข้างนอก ลูกบาสลูกนั้นเป็นของพระเอก ก่อนที่เขาจะมาตามเก็บและขอโทษพวกเธอ หลังจากวันนั้นนางเอกและฉุยเจี๋ยก็ได้เป็นเพื่อนสนิทกัน ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนก็จะตัวติดกันไปตลอดทุกที่ และมีอยู่วันหนึ่งฉุยเจี๋ยได้มาแอบดูพระเอกกำลังเล่นบาส ก่อนที่นางเอกจะแซวไปว่าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยที่เธอชอบเขา ฉุยเจี๋ยก็บอกว่าตั้งแต่วันนั้นที่อยู่ในห้องเก็บของ หลังจากนั้นนางเอกได้มีแผนนำลมที่ล้อรถจักรยานออก เพื่อให้ฉุยเจี๋ยไม่มีรถกลับบ้านและพระเอกจะได้มารับเธอ และแผนนี้ก็สำเร็จ หลังจากวันนั้นพวกเขาทั้งสามได้ทำความรู้จักกันและกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน นางเอกได้ซ่อนไดอารี่ของเธอเองไว้ที่ใต้โต๊ะ และพยายามหลบหน้าของพระเอก เจียงอู่และซ่งเสี่ยวหนานสังเกตพระเอกกับนางเอกว่ามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปตั้งแต่วันที่หาสมุดไดอารี่ เจียงอู่ได้สงสัยอีกว่าวันที่ไปเยี่ยมพระเอกนั้น ในขณะที่พวกเขาสองคนกลับนางเอกยังอยู่ เธออยู่ทำอะไรกันแน่ เขาจึงไปหาบางอย่างที่ห้องเก็บประวัตินักเรียน เจียงอู่และซ่งเสี่ยวหนานได้มาเจอนางเอกที่ดาดฟ้า พร้อมทั้งถามเธอว่าเธอกำลังโกหกอะไรกันแน่ พร้อมทั้งยื่นประวัติส่วนตัวของพระเอกมาให้นางเอกดู ว่าพวกเธอเคยมาจากโรงเรียนเดียวกัน แต่ทำไมทำเป็นไม่รู้จักกัน เธอโกหกพวกเรามาโดยตลอดใช่ไหม จากนั้นเธอก็ได้บอกความจริงว่า ความจริงแล้วคนที่ป่วยเป็นโรคความจำเสื่อมไม่ใช่เธอแต่เป็นพระเอก ทำให้เจียงอู่และซ่งเสี่ยวหนานอึ้งเป็นอย่างมาก ภาพได้เล่าย้อนมาตอนที่พระเอก นางเอกและสุยเจียได้มาเที่ยวปิกนิกกัน ในขณะที่พระเอกกำลังจัดของกินนั้น นางเอกและสุยเจียก็ได้ออกมาพายเรือเล่น สุยเจียได้บอกกับนางเอกว่าเธอได้เขียนจดหมายสารภาพรักไว้ในตะกร้าของของกิน ทันใดนั้นเองพวกเธอก็ได้เห็นพระเอกหยิบจดหมายออกมาจากตะกร้า และพระเอกกำลังจะอ่าน ในขณะเดียวกันนั้นสุยเจียได้พลัดตกจากเรือ นางเอกพยายามช่วยเลยตกลงไปด้วย พวกเธอเรียกให้พระเอกช่วยก่อนที่พระเอกจะรีบวิ่งลงไปในน้ำและไปช่วยพวกเธอ พระเอกได้รีบว่ายน้ำมาช่วย แต่ช่วยได้เฉพาะนางเอกเท่านั้นเพราะเขาจับสุยเจียไว้ได้ไม่ทัน นางเอกได้ขอร้องให้พระเอกไปช่วยสุยเจียอีกครั้ง ในขณะที่เขากำลังจะไป หัวเขาได้ไปฟาดกับเรือและเลือดออก แต่เขาก็ยังจะพยายามไปช่วยสุยเจีย แต่ยังไม่ทันว่ายลงไปเท่าไหร่เขาก็ได้หมดสติไป ในเวลาต่อมานางเอกได้มางานศพของสุยเจียเพื่อนรักของเธอ และได้ร้องไห้ออกมาหนักมาก ทางด้านของพระเอกนั้นเขาก็ยังหมดสติอยู่และยังไม่ฟื้น วันต่อมาพอนางเอกรู้ว่าพระเอกฟื้นแล้ว เธอก็ได้มาเยี่ยมเขา แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะความจำเสื่อมและจำเธอไม่ได้ว่าเธอคือใคร แม่ของพระเอกขอนางเอกไม่ให้มาพบกับเขาอีก เพราะว่าไม่อยากให้เขาจำความทรงจำร้ายๆนั้นได้ หลังจากเหตุการณ์ตอนนั้นเธอก็ได้โดนเพื่อนๆแบนและไม่ชอบขี้หน้า เพราะเธอได้มีชีวิตอยู่ จึงทำให้เธอมีความเครียดสะสมและความกดดันมาก เธอจึงได้ไปพบแพทย์เพื่อรักษาตัว เธอได้ย้ายโรงเรียนแต่ก็ได้มาพบกับพระเอกอีกครั้ง เธอได้คิดว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตนี้ดี แต่เธอก็ทำได้เพียงไม่อยากยุ่งกับพระเอก แต่พระเอกก็พยายามจะเป็นเพื่อนกับเธอให้ได้ เธอไม่อยากให้พระเอกมาชอบเธอ เพราะว่าสุยเจียเพื่อนรักของเธอเคยชอบพระเอกมาแล้ว เธอจึงรู้สึกผิดที่จะชอบพระเอกกลับ เธอจึงตัดสินใจซ่อนไดอารี่และตีตัวห่างออกจากพระเอก เธอได้มาพบกับแม่ของพระเอก พร้อมทั้งขอโทษที่เธอปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้ง แต่แม่ของพระเอกก็ไม่ได้ว่าอะไร ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน หลังจากที่เจียงอู่และซ่งเสี่ยวหนานรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนั้น พวกเขาก็รู้สึกเห็นใจนางเอกเป็นอย่างมาก แล้วได้เข้าไปปลอบเธอว่าทั้งหมดไม่ใช่ความผิดของเธอ และแล้ววันสอบเข้ามหาลัยก็มาถึง ทุกคนได้ตั้งใจสอบ พระเอกได้มีแม่มารอรับอยู่ที่หน้าประตู ทางด้านของซ่งเสี่ยวหนานได้มีผู้ชายมาให้ดอกไม้เธอ โดยที่เจียงอู่ก็เห็นด้วย จากนั้นซ่งเสี่ยวหนานและเจียงอู่ก็ได้นัดกันมากินหม้อไฟ เจียงอู่ได้เล่าว่าเขาได้เห็นมีผู้ชายมาให้ดอกไม้กับเธอ ก่อนที่เขาจะสารภาพว่าเขาชอบเธอ ซ่งเสี่ยวหนานจึงบอกไปว่าทำไมไม่บอกตั้งนาน เพราะเธอได้ตัดสินใจจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว แต่เจียงอู่ก็บอกว่าถึงไปเรียนต่างประเทศแต่พวกเขาก็คงรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ ทางด้านของพระเอกเขายังยืนยันที่จะรักษานางเอกให้หายและจะไปหาเธอ และเขาจะพาเจียงอู่ไปเป็นเพื่อนด้วย ก่อนที่เจียงอู่จะไม่สนับสนุนให้พระเอกกลับไปยุ่งกับนางเอก พวกเขาเลยมีเรื่องกัน พวกเขาทั้งคู่ตกลงไปในสระน้ำก่อนที่พระเอกจะมีความทรงจำหนึ่งแวบเข้ามาในหัว เขาได้พูดขึ้นว่าสุยเจียคือใคร แล้วก็ได้ไปบ้านของนางเอกก่อนที่จะพบว่านางเอกได้ย้ายออกไปแล้ว เธอได้มาที่สุสานของสวีเจีย พร้อมทั้งนึกถึงความทรงจำเก่าๆ เจียงอู่ได้มาบ้านพระเอกเพราะมีของบางอย่างจะให้ แต่เขาก็ไม่ยอมออกจากห้อง หลังจากที่เจียงอู่ไปพระเอกก็มาดูว่าของที่เขาเอามาให้คืออะไร สิ่งนั้นก็คือรูป พระเอกได้มาที่สุสานของสวีเจีย แล้วก็ได้พบกับน้องชายของเธอ เขาได้พาพระเอกมาบ้านก่อนที่จะยื่นกล่องบางอย่างให้ กล่องนั้นมีความทรงจำของพวกเขาทั้งสามคนอยู่ ก่อนที่พ่อของสวีเจียจะชวนพระเอกกินข้าวก่อน พ่อของสวีเจียบอกกับพระเอกว่าไม่ต้องไปยึดติดอยู่กับอดีต เพราะว่าสวีเจียก็เสียชีวิตไปแล้ว อยากให้ใช้ชีวิตตามปกติ สุดท้ายพระเอกก็ได้ร้องไห้ออกมา จากนั้นพระเอกก็ส่งกล่องบางอย่างมาให้นางเอก ในกล่องนั้นมีไดอารี่ และภาพก็ตัดมาที่อดีต พระเอกได้แอบชอบนางเอกมาตั้งนานแล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไหน เขาก็จะเห็นนางเอกเป็นคนแรกเสมอ แล้วก็ได้เขียนสิ่งที่สวีเจียอยากทำหลังเรียนจบ และได้เขียนทิ้งท้ายไว้ว่าต่อจากนี้เขาจะไม่รบกวนเธอแล้ว วันต่อมานางเอกตัดสินใจมาหาพระเอกที่บ้าน แต่เขาไม่อยู่บ้าน แล้วเธอก็ได้มาหาเขาที่โรงเรียน แล้วก็ได้พบกับเขา พวกเขาได้เจอหน้ากันอีกครั้ง ก่อนที่นางเอกจะบอกว่าขอโทษที่ผ่านมาโกหกนายมาตลอด แล้วเขาก็ได้เข้าไปกอดเธอ พวกเขาทั้งสี่ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อดูพลุ นางเอกได้บอกกับทุกคนว่าขอบคุณพวกเธอนะ แล้วเรื่องราวก็จบ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง One Week Friend เธอกับฉันเพื่อนกันหนึ่งสัปดาห์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆ วันนี้ Series Town ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ